สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับ โปรเน็ต เอ ไอ เอส ไม่ลดสปีดนะครับเน็ตจะวิ่งที่ความเร็วคงที่นะครับ ไม่ลดสปีดใช้เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับไม่ต้องกลัวเน็ตหมดนะครับ โปรเน็ต เอ ไอ เอส ไม่ลดสปีดนะครับแบบเติมเงินนะครับมีให้เลือก รายสองวันแล้วก็มีทั้งเจ็ดวันและ รายเดือนนะครับสามสิบวัน ความเร็วเริ่มต้นที่ ห้าร้อยสิบสอง เคบิตนะครับถึงหนึ่งเมก สองเมก หกเมก และสิบเมกนะครับ แล้ววันนี้เราก็ จะมาแนะนำนะครับสำหรับ โปรเน็ตต่างๆนะครับที่ความเร็วไม่จำกัดไม่ลดสปีดของ เอ ไอ เอส นะครับ ทีนี้เรามาที่โปรแรกกันเลยนะครับ โปรนี้จะเป็นโปรเน็ตห้าสิบห้าบาทหนึ่งวันนะครับตัวนี้ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มห้าสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์นะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสิบเมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตกนะครับ หากใครที่สนใจสมัครก็กดตามที่เบอร์เราขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับที่ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดแปดหกนะครับ ดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสามสี่กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับโปรเน็ตเก้าสิบห้าบาทตัวนี้จะใช้ได้สองวันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสิบเมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตกนะครับ ใครสนใจก็สมัครกดตามที่ เบอร์รหัสที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับเก้าสิบห้าบาทสองวันนะครับความเร็วที่สิบเมกะไบต์เลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเน็ตรายวันนะครับตัวนี้จะเป็นโปรที่ฮิตมากๆนะครับสำหรับใครที่ใช้เน็ตรายวันนะครับตัวนี้จะเป็นสามสิบห้าบาทต่อหนึ่งวันนะครับราคานี้ซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับใช้เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับ ที่ความเร็วสี่เมกะไบต์ความเร็วไม่ตกโทรทุกเครือข่ายได้สิบนาทีนะครับ หากสนใจสมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเจ็ดดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสามสี่สี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโปรเน็ตนะครับตัวนี้จะใช้ได้เจ็ดวันนะครับราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใช้เน็ตได้เจ็ดวันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสี่เมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตกนะครับท่านผู้ชมหากใครสนใจก็สมัครได้เลยเดี๋ยวลิงก์นะครับเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับสามสิบ บาท หนึ่ง วันนะครับตัวนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะใช้เน็ตได้ที่หนึ่งกิกะไบต์นะครับหมดแล้วใช้ได้ต่อที่ความเร็วสองเมกนะครับความเร็วไม่ตกนะครับ ตัวนี้สามสิบ บาท หนึ่ง วันนะครับสำหรับใครที่ สนใจเน็ตเป็นรายวันนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับโปรเน็ตหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อ เจ็ด วันนะครับตัวนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสองเมกะไบต์ตัวนี้จะความเร็วไม่ตกนะครับตัวนี้จะถือว่าเป็นโปรที่ฮอตและฮิตที่สุดนะครับ สำหรับหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เจ็ด วันนะครับ สนใจก็สมัครตามที่เราขึ้นบนหน้าจอให้เลยนะครับหรือถ้าใครดูไม่ทันก็เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นรายวันนะครับตัวนี้โอ้ยรายเดือนนะครับขออภัยด้วย ตัวนี้จะเป็นโปรเน็ตรายเดือนนะครับใช้ได้สามสิบวันนะครับราคาอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับตัวนี้จะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับที่ความเร็วสองเมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตก โทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสนใจสมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามสองดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ดอกจันเก้าสามสี่สี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้โทรฟรี เอ ไอ เอส นะครับความพิเศษก็คือโทรฟรี เอ ไอ เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มาต่อที่ตัวนี้ก็จะเป็นรายวันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยาที่สุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็น วันละยี่สิบสอง บาทนะครับ หนึ่งวันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสี่ สตางค์นะครับใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็ว ห้าร้อยสิบสอง เคบิตนะครับความเร็วไม่ตกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะครับสำหรับโปรเน็ตรายวันนะครับของ เอ ไอ เอส นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโปรรุ่นฮิตนะครับตัวนี้ก็คือ ใช้เน็ตได้แปดสิบ แปดสิบเก้า บาทใช้เน็ตได้เจ็ดวันนะครับตัวนี้ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าบาทยี่สิบสาม สตางค์นะครับ ใช้เน็ตไม่จำกัดนะครับที่ความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เคบิตความเร็วไม่ตกนะครับตัวนี้สำหรับ เน็ตเจ็ดวันนะครับตัวนี้จะเป็นราคาที่ถูกแล้วนะครับ หรือหากใครนะครับสนใจเป็นเน็ตเก้าสิบเก้า บาท เจ็ด วันนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วขึ้นมาที่ ห้าร้อยสิบสอง เคบิตนะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดนะครับที่ความเร็ว ห้าสิบสอง นะครับ ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาทกับอีก เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับสำหรับ เก้าสิบสาม สตางค์นะครับสำหรับเน็ตเจ็ดวันราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่าแล้วมาต่อที่โปรเน็ตนะครับสามสิบห้าบาทสองวันนะครับ ตัวนี้นะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตกนะครับ สนใจสมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสามแปดศูนย์ดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสามสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับสำหรับโปรสามสิบห้าบาทใช้ได้สองวันนะครับที่ความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นะครับนี่ความเร็วไม่ตกนะครับ อ่าหรือเราจะมาที่ เน็ตหนึ่งวันนะครับตัวนี้จะเป็นยี่สิบเก้าบาทใช้เน็ตได้หนึ่งวันนะครับตัวนี้ตัวนี้ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับตัวนี้ใช้เน็ต ห้าจี นะครับเต็มสปีดนะครับได้หนึ่งกิกะไบต์นะครับ หมดแล้วนะครับใช้ได้ต่อที่ความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นะครับตัวนี้ใช้ได้หนึ่งวันนะครับหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับ เน็ตยี่สิบเก้าบาทหนึ่งวันนั่นเองนะครับสนใจก็สมัครเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเน็ตนะครับสามสิบบาทหนึ่งวันนะครับตัวนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นะครับ ตัวนี้ความเร็วไม่ตกนะครับสามสิบบาทหนึ่งวันนะครับไม่รวมอ่ารวมรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับจ่ายสามสิบบาทนะครับเล่นเน็ตได้หนึ่งวันนะครับ ที่เน็ต ไม่จำกัดที่ความเร็วหนึ่งเมกะไบต์นั่นเองนะครับ อ้าวมาต่อที่เน็ตเจ็ดวันนะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ใช้เน็ตได้เจ็ดวันนะครับราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ ใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสองเมกะไบต์นะครับความเร็วไม่ตกนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือโทรฟรีทุกเครือข่ายสิบห้านาทีนะครับหากท่านผู้ชมสนใจกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามศูนย์ดอกจันศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสามสี่สี่เหลี่ยมโทรออก หรือถ้าใครดูในหน้าไม่ทันนะครับเดี๋ยวมีอยู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับให้สามารถเข้าไปดูเลยแล้วก็กดสมัครกันได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูเน็ตที่ห้าสิบห้าบาทสองวันนะครับ ตัวนี้ราคารวมภาษีอยู่ที่ห้าสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์นะครับใช้เน็ตได้ไม่จำกัดที่ความเร็วสี่เมกะไบต์นะครับตัวนี้ความเร็วไม่ตกนะครับท่านผู้ชม สำหรับโปรเน็ต เอ ไอ เอส นะครับวันทุกข้อนะครับที่เรารวบรวมมานะครับโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมมีโทรฟรีด้วย